สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิปไพ่โหราศาสตร์รายเดือนกันนะคะ คลิปนี้เป็นของเดือนมิถุนายนเป็นของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ การดูดวงก็เป็นการอ่านตามหน้าไพ่ทั้งหมดมิได้ดูส่วนตัว จะทำให้คนตรง บางคนก็ไม่ตรง และการที่เตือนในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย ก็ให้ถือว่าเป็นการบอกเหตุการณ์ล่วงหน้าทุกคนจะได้ระมัดระวังกัน ก็ขอแนะนำหลักธรรมะเช่นหลักพื้นฐาน4หลักบาท4มรรคมีองค์8หรือหลักธรรมะที่ทุกคนได้ยินมาค่ะนำมาใช้ในชีวิตประจำวันกัน เพราะว่าหลักธรรมะต่างๆเหล่านี้สามารถช่วยคลี่คลายปัญหาความทุกข์ต่างๆได้นะคะ ทีนี้เราก็มาดูว่าในเดือนมิถุนายนเนี่ยคนที่เกิดวันอังคารเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง ในขณะที่นะสับเลือกไพ่เนี่ยนะ ก็ ข้ามไปได้นะให้อยู่ตรงที่เป็นเนื้อหาในการอ่านไพ่ได้เลยนะคะ อย่าเลือกไพ่มา12 ใบนะ ขออนุญาตเก็บไพ่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเรียงไพ่กัน 12 ใบว่ามีอะไรบ้าง ใบที่ 1 อาทิตย์กับมฤตยู ใบที่ 2 พระอาทิตย์พระพุธพระศุกร์ ใบที่ 3 พระอังคารกับ พระพุธ ใบที่ 4 พระจันทร์กับ พระราหู ใบที่ 5 พระราหูพระเกศใบที่ 6 ก็คือ พระอาทิตย์ พระพฤหัสบดีพระศุกร์ ใบที่ 7 ใบที่ 8 พระศุกร์พระเสาร์ ใบที่ 9 พระอาทิตย์พระเสาร์ ใบที่ 10 พระพุธ กับพระเสาร์ 11 พระจันทร์กับพระเกศ 12 พระราหูกับมฤตยู ทีนี้เราก็ดูตามหน้าไพ่กันนะคะ ใบหนึ่งใบแรกจะเป็นเกี่ยวกับตัวตนคุณเองเนี่ยเป็นดาวอาทิตย์กับดาวมฤตยูก็มองตรงนี้ว่า ในเดือนมิถุนายนเนี่ย คุณน่ะจะมีการปฏิวัติการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับตัวคุณเอง เปลี่ยนยังไงก็ต้องดูของแต่ละคนนะ แต่ตัวคุณอาจจะมีการเขาเรียกจากคนที่ไม่เคยใช้เทคโนโลยีหรือนวัตกรรมใหม่ๆคุณก็ต้องไปใช้เทคโนโลยี นวัตกรรมใหม่ๆก็ได้ หรือบางคนน่ะ อาจจะ เรียกว่า อาจจะมีความใจร้อน มากขึ้นก็ได้ อันนี้เป็นข้อเสียของดาวอาทิตย์นะ ให้ใจเย็น เวลาคุณจะทำอะไรในเดือนมิถุนายนน่ะ จะทำให้คุณเรียกว่า สิ่งที่คุณทำอ่ะมันจะค่อนข้างเป็นไปด้วยดีได้ไม่ติดขัดรวมถึงให้มีความเชื่อมั่นในตัวเองด้วยนะแต่เอาเขาว่า พอประมาณคือยึด ทาง สายกลางอะค่ะไม่มากไปไม่น้อยไปอันนี้จะเป็นข้อดีของพระอาทิตย์เหมือนกัน คือคุณจะทำอะไรริเริ่มอะไรเนี่ย ให้ใช้ในเรื่องของพวกนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆเข้าไปช่วยใช้ด้วยก็ได้นะคะคือในกรณีนี้นะของคนที่เกิดวันอังคาร แล้วบางคนเนี่ยอาจจะสามารถสัมผัส สิ่งลี้ลับเร้นลับก็ได้รวมถึงเรื่องของศาสตร์ลี้ลับเร้นลับอยากจะไปศึกษาอยากจะดูก็ได้ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะ ทีนี้ดูที่ตำแหน่งกดุมภะบ้างตำแหน่งกดุมภะของคุณก็คือตำแหน่งการเงินเนี่ยมีดาวอาทิตย์เห็นไหมคะดาวอาทิตย์ดาว พุธดาวศุกร์มองตรงนี้ การเงินของคุณก็จะได้มาจาก การติดต่อสื่อสารต่างๆรวมถึงสื่อออนไลน์ด้วยหรือการค้าการขายของแต่ละคน แต่ละอาชีพ รวมถึง ใครที่งานทำงานเกี่ยวกับพวก การใช้เสียง การค้าขายของสวยของงามของกินของใช้ แล้วก็งานที่เกี่ยวกับพวกหน่วยงานราชการต่างๆคุณก็อาจจะมีรายได้พิเศษอะไรเข้ามาก็ต้องมาดูของแต่ละคนนะบางคนอาจจะได้ลูกค้าเยอะ เพิ่มขึ้นก็ได้พวกร้านอาหารอะไรพวกนี้ แต่ก็ให้ระวังเรื่องการใช้จ่ายบางทีก็อาจจะมีการไปซื้อ ค่าของกินของใช้ของสวยของงามรวมถึงค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยก็ได้นะคะของแต่ละคนน่ะ ทีนี้ก็เตือนเรื่องของการเงินนะนี่แบ่งไว้ว่า กรณีที่หนึ่งถ้าคุณมีเงินถ้าคนที่เกิดวันอังคารนะปัจจุบันเนี้ยมีเงินเก็บคุณก็มาถูกทางละกรณีที่สอง คนที่เกิดวันอังคาร ปัจจุบันนี้คุณไม่มีเงินเก็บเนี่ย คุณก็ต้องกลับไปดูวิธีการใช้เงินของคุณว่า คุณมีการใช้เงินกันแบบไหน ทำไมเราไม่มีเงินเก็บลองหาสาเหตุให้เจอนะ แล้วก็ตั้งเป้าหมายก่อนอันดับแรกตั้งเป้าหมายว่าเราจะต้องมีเงินเก็บทุกเดือน จะเก็บมากเก็บน้อยก็เก็บเถอะค่ะ เงินเก็บจะเป็นประโยชน์ตัวคุณเองในภายภาคหน้านะ เพราะอะไรเวลาคุณเกษียณคุณมีเงินเก็บถึงคุณไม่มีลูกหลานดูแล ไม่มีญาติพี่น้องดูแล อันเนี้ยมันก็เป็นประโยชน์กับตัวคุณเอง คุณมีเงินใช้ แต่ในกรณีที่คุณ เกษียณคุณไม่มีเงินเก็บ และไม่มีลูกหลานดูแล ถึงจะมีญาติพี่น้องบางทีญาติพี่น้องคุณก็ไม่เอาด้วยซ้ำพูดตามตรงเลยนะ อันเนี้ย เวลาคุณเกษียณแล้วเนี่ย คุณก็ต้องออกไปทำงานเพื่อที่จะ แลกเงินมาเลี้ยงชีพตัวเองใช่ไหม ตอนนั้นน่ะ สุขภาพร่างกายเราอะแข็งแรงเหมือนสมัยตอนหนุ่มๆสาวๆหรือเปล่า อันนี้นะก็ฝากให้พิจารณานะ แล้วก็ประเภทที่ คนที่รายจ่ายมากกว่ารายรับนะคิดว่าอันนี้จะมีเยอะ ก็ทำบัญชีดู แล้วดูในบัญชีรายจ่ายคุณนะมีค่าใช้จ่ายอะไรเกิดขึ้นบ้าง ทั้งหญิงทั้งชายนะ ที่เห็นก็คือมีเหล้าบุหรี่ ค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยต่างๆ ซื้อของออนไลน์ต่างๆ และที่เห็นทุกคนและเกือบทุกคนเลย การซื้อลอตเตอรี่นะเข้าใจนะว่าทุกคนนะต้องการถูกลอตเตอรี่เพื่อที่จะได้มีเงินเอาไว้ใช้จ่าย แต่บอกเลยว่าถ้าเราไปดูดวงในแบบเรื่องของลัคนาเรื่องอะไรพวกนี้ ถ้าในพื้นชะตาเดิมคุณไม่มีดวงจากการเสี่ยงโชค ยังไงคุณซื้อลอตเตอรี่ก็มีวันถูก นอกจากเวลาดาวไหนจรไปอยู่ในเรือนรับพระคุณเนี่ย อันเนี้ยคุณจะได้จากการเสี่ยงโชค แต่ก็ไม่ได้ซะทุกคน บางคนอาจจะเป็นเรื่องของกินของใช้ของสวยของงาม ชื่อเสียงการ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานก็ได้ บางคนก็จะเป็นเครื่องราชก็มี หรือบางคนจะได้เป็นกรณีว่าได้ลูกค้าก็ได้ หรือบางคนก็จะได้มิตร อันนี้มิตรใหม่เนี่ยที่ได้มาเนี่ยก็เช็คประวัติกันให้ดีๆนะ เพราะมิจฉาชีพก็มาในรูปแบบนี้เหมือนกัน อันนี้ก็ฝากไว้นะคะ อันนี้นะก็ให้ทุกคนก็ไปจัดสรรปันส่วนกันให้ดี แต่มองว่าถ้าคุณจะเก็บเงินเนี่ยให้ตัดส่วนตรงที่การซื้อลอตเตอรี่ก่อน อันดับแรกเนี่ย คุณก็จะเห็นเลยว่า ยังไง สมมติคุณเคยซื้อ 2,000 ก็ตัดไว้สักซื้อ 1,000 อีก 1,000 ไปเป็นเงินเก็บละกัน อันนี้ก็ให้ไปปรับเปลี่ยนตามหน้างานของแต่ละคนนะ ในเรื่องการเงินนะ ว่าเราจะไปลดค่าใช้จ่ายส่วนไหนอะไรของแต่ละคนละกันค่ะ ทีนี้เราพูดถึงเรื่องของ ตำแหน่งสหชาติคุณก็คือ เป็นดาวอังคารกับดาวพุธ ให้ระวัง เพราะว่า อังคารพุธเนี่ยก็เป็นคู่วิวาทะคู่วิวาทก็ให้ระวังเรื่องการติดต่อสื่อสารต่างๆรวมถึงสื่อออนไลน์ที่เราเข้าไปคอมเมนต์เขาเขาคอมเมนต์เราอะไรต่างๆประมาณเนี้ยถ้ามันมีอะไรที่เกิดแบบทำให้เราไม่สบายใจเราก็ ปล่อยวางเอาออกไม่ต้องไปโต้ตอบใดๆปัญหาตรงนั้นก็จะไม่เกิดขึ้นนะรวมถึงการเดินทางต่างๆก็จะมีอุปสรรคเกิดขึ้นบ้างในเรื่องของเอกสารที่เราใช้ในการเดินทางเองบางคนอาจจะเป็นเรื่องของวีซ่าพาสปอร์ตอะไรก็ว่ากันไปนะคะ รวมถึงบางที เพื่อนฝูงคนรอบตัวคุณเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาให้คุณแก้ไขก็ได้ อย่างเช่นอาจจะมายืมอะไรของคุณยืมเงินก็ได้นะอันนี้คือต้องดูของแต่ละคนนะคะเพราะน้าอ่านตามหน้าไพ่นะ ทีนี้ก็เรื่องพันธุบ้างตำแหน่งพันธุของคุณเนี่ยเป็นดาวจันทร์กับดาวพระราหูก็มองว่า ในเรื่องของครอบครัวคุณเนี่ยคนในครอบครัวกันอาจจะมีการช่วยเหลือเกื้อกูลในเรื่องของการเงิน น้องยืมเงินพี่พี่ยืมเงินน้องหรือไปยืมเงินคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะรวมถึงอาจจะมีการเขาเรียกว่า กู้ยืมเงินเพื่อจะไปซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินก็ได้ของแต่ละคนนะคะ หรือบางคนก็อาจจะมีการเอารถ เอาบ้านเอาที่ดินไปเข้าไฟแนนซ์ก็ได้นะอันนี้ให้ดูบริบทของทุกคนเลย แต่ก็จะมีความอึดอัดเกิดขึ้นบ้างในเรื่องของครอบครัวคุณนะคะแต่นะคิดว่าทุกคนนะให้ใจเย็นๆค่อยๆคุยกันแล้วก็หาวิธีแก้ไขกันนะถ้ามีอะไรเกิดขึ้นอย่างเงี้ย ทีนี้ชุดตำแหน่งของ ปุตตะมั่ง เป็นดาวพระราหูกับดาวเกต ก็บอกว่าปุตตะบุตรบริวารของคุณน่ะอาจจะมีการ เดินทางไปในต่างถิ่นต่างแดนก็ได้หรืออาจจะมีการ เดินทาง ไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เองก็ได้นะในบุตรบริวารของคุณนะ หรือบางคนอาจจะไปขอบุตรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ อันเนี้ยถ้าใครไปขอบุตรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะมองว่า ในความคิดน้านะเพราะว่า น้าคิดว่าลูกที่คุณไปขอมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย คุณสามารถตีเขาได้นะสั่งสอนเขาได้นะให้เขารู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดอันนี้คือขอคือคิดว่าตีได้ทำอะไรได้แต่อีกอย่างหนึ่งถ้าคุณได้ลูกจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเนี่ย เวลางั้นต้องพากันไปทำบุญบ่อยๆ ลูกที่คุณขอมาเขาจะไม่ดื้อนะคะอันนี้ก็ต้องดูของแต่ละคนนะและก็ระวังเรื่องว่าบางทีลูกคุณเนี่ย อาจจะ ไป สนใจ ในเรื่องของพวก สื่อออนไลน์มากขึ้นก็ได้ ให้ระวังเรื่องของ การพนันออนไลน์นะคะ อันนี้ต้องดูกันให้ดีนะคะ ใครที่มีลูกหลานบุตรบริวารรวมถึงเกมออนไลน์ด้วยนะ อันนี้คือก็ฝากด้วย ส่วนคนที่จะทำธุรกิจเนี่ยของคุณเนี่ยอาจจะมีเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติก็ได้ หรือธุรกิจคุณต้องไปเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะ แต่มองว่าก็จะเป็นเรื่องที่ดี รวมถึงบางคนก็อาจจะไปขอเรื่อง ธุรกิจที่คุณทำเนี่ยกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ ให้แบบให้ได้ยอดตามที่ต้องการอะไรของคุณแต่ละคนนะ หรือให้ ธุรกิจที่คุณจะทำเริ่มทำเนี่ย ขอให้ ประสบความสำเร็จก็ได้นะคะ ทีนี้ดูที่ตำแหน่งอริบ้าง อริเนี่ยนางก็บอกว่าให้มองไว้สองมุมก่อน เป็นเรื่องของ มุมบวกกับมุมลบ มุมบวกก็คือ ในการที่จะก่อร่างสร้างตัวหรือไปบุกเบิกหรือเริ่มทำอะไรต่างๆเนี่ย ขอให้คุณ ใช้ความรู้ความสามารถคุณให้ดี ความสุขุมรอบคอบของดาวพฤหัสบดี แล้วก็ให้ใจเย็นให้มีความเชื่อมั่น แล้วก็ มีความอ่อนน้อมถ่อมตน สิ่งที่คุณไปทำ รับรองได้ว่าประสบความสำเร็จแน่ แต่การให้มีความเชื่อมั่นในตัวเองเนี่ยคือดีนะ แต่เอาแบบ ยึดสายกลางนะ อย่าไปมากไปน้อยไปก็ไม่ดีนะ อันเนี้ยก็คือ ทำให้คุณ สิ่งที่คุณทำจะคล่องตัว จะได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่เองนะ แต่ถ้าเรามองในเรื่องของปัญหาเนี่ย อริ เป็นปัญหาอุปสรรคต่างมุมลบนะหมายถึงปัญหาอุปสรรคต่างๆ รวมถึงโรคภัยด้วย ถ้าปัญหาต่างๆเนี่ย สมมุติว่าถ้าเรามี มีศัตรู ก็ให้ระวังว่าศัตรูเก่าคุณนะอาจจะกลับมาสร้างปัญหาตัวคุณเองก็ได้ หรือ ถ้ามองตามดาวพระอาทิตย์เนี่ยก็อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของ หน่วย งานราชการก็ได้ เช่น อาจจะเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยงานของรัฐก็ได้นะ รวมถึงเนี่ย พระพระดีคือครูบาอาจารย์ พระสงฆ์ทนายความผู้พิพากษาก็ได้ รวมถึงดาวศุกร์ดาวศุกร์ก็หมายถึงใครอ่ะ ก็หมายถึง คนที่ สวยๆงามๆ หรือประมาณเหมือนกับ ร้านอาหารก็ได้ หรือร้านเสริมสวยก็ได้ นี่คือต้องดูนะว่าบริบทเราอะ ชีวิตเราไปเกี่ยวข้องกับคนแบบนี้หรือเปล่า เนี่ยอาจจะเป็นปัญหาตัวคุณเองได้เหมือนกันนะ อันนี้ก็ดูตามหน้างานของแต่ละคน ทีนี้ในเรื่องของปัตตนิบ้าง ปัตตนิเป็นดาวอังคารกับดาวพฤหัสบดีเห็นไหมคะ คนที่มีคู่ คนมีแฟน คนคุยกันเนี่ย ก็มีความช่วยเหลือเกื้อกูล ซึ่งกันและกัน สนับสนุนกัน ให้ทำนู่นทำนี่ ทำ แนะนำให้ทำสิ่งที่ดีๆช่วยกันทำมาหากินขยันทำให้ครอบครัวมีความมั่นคงเกิดขึ้นก็ได้ ส่วนคนโสดน่ะ คนโสดนี่ก็มองว่าคุณอาจจะได้เจอจากคณะผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำให้คุณเองหรืออาจจะเป็นในกรณีมัน คนที่คุณติดต่อประสานงานก็ได้หรือ เรียกว่า คนที่รู้จักคุณแนะนำให้คุณก็ได้อันนี้คือต้องดูของแต่ละคนนะคะรวมถึงคนที่หาคู่ผ่านแอปเองก็ หากันให้ก็ดูกันให้ดีใช้ระยะเวลาในการศึกษาหน่อยละกันว่าคนที่คุณคบเป็นกันยังไงกันบ้างส่วนคนที่ความรักผิดหวังมาตลอดเนี่ย ที่น้าแนะนำคุณไปดูดวงแบบ เป็นลัคนาราศีเพราะอะไรไหม ถ้าเราดูแบบนั้นเนี่ยมันจะเห็นอะไรได้กว้างกว่าคุณที่เห็นว่าพื้นชะตาเดิมคุณเรื่องความรักดีไหมถ้าดีเนี่ยอันนี้ก็มีไปแต่ถ้าไม่ดีเนี่ยอันนี้ไปโฟกัสเรื่องของการงานการเงินการเลี้ยงดูพ่อแม่คุณจะ รวยกว่าคนที่มีคู่อีกนะคะ เพราะอะไรคุณมีเวลาที่จะไปพัฒนาหน้าที่การงานให้เจริญเติบโตหาเงินทองได้เยอะคุณก็ให้คุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องคุณใช้คุณก็ไม่ต้องไปเปย์ใคร เพราะส่วนใหญ่แล้วสายเปย์จะผิดหวังสมหวังนะแล้วก็คนที่ จะตัดสินใจใช้ชีวิตคู่เนี่ยนั้นแน่นอนว่าคุณก็ต้องไปดูในเรื่องของครอบครัวคุณครอบครัวเขาต่างชาติต่างศาสนาไหมเพราะศาสนาเขาจะมีข้อจำกัดอยู่แล้ว นิสัยไลฟ์สไตล์ไปด้วยกันหรือเปล่าอันนี้ให้ดูของแต่ละคนนะ ทีนี้ดูที่เรือน มรณะมั่งเป็นเรื่องของดาวศุกร์กับดาวเสาร์ก็มองตรงจุดนี้ว่า มรณะหมายถึงการเปลี่ยนแปลง การเดินทาง คือตัวคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง ใน แต่ละคนว่าเปลี่ยนแปลงในรูปแบบไหน อาจจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความสวยความงามก็ได้หรือ เปลี่ยนแปลงในเรื่องของการที่จะ ก็ได้ ความคิด ก็ได้หรือเปลี่ยนแปลงก็ การแต่งตัวสไตล์การแต่งตัวก็ได้นะคือต้องไปดูว่าบริบทของแต่ละคนจะเปลี่ยนแปลงกันแบบไหนนะ แต่ถ้าในมุมลบเนี่ยก็หมายถึงปัญหาอุปสรรคต่างๆเกิดขึ้นอะไรล่ะ เป็นดาวศุกร์กับดาวเสาร์ก็มองว่าคุณอาจจะมีความร้อนอกร้อนใจเกี่ยวกับเรื่องของ เงินทองก็ได้หรือเรื่องของสุขภาพก็ได้ อันนี้หรือปัญหาเก่าๆ ก็ได้ที่คิดว่ามันจบไปแล้วเนี่ยมันอาจจะกลับมาให้คุณคิดอีกก็ได้คือก็ต้องไปดูของแต่ละคนนะว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ ทีนี้มาที่ตำแหน่งสุภามั่งตำแหน่งสุภาเป็นดาวอาทิตย์กับดาวเสาร์ ก็มองว่า บางคนน่ะอาจจะมีความเครียดความ อึดอัดบ้างกับผู้หลักผู้ใหญ่นะแต่ผู้หลักผู้ใหญ่เขาเองเขาก็คุณอาจจะมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกับเขานั่นแหละเรื่องทั้งเรื่อง แต่ทีนี้ ถ้าเรามีความที่อะไรที่มีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกับผู้หลักผู้ใหญ่นะเราก็ดูว่าคอยดูสถานการณ์แล้วกันว่าถ้าสถานการณ์นั้นมันเย็นลงเราก็ค่อยอธิบายให้ผู้หลักผู้ใหญ่ ฟังก็ได้ว่าถ้ามันเป็นแบบนี้อย่างนี้ความคิดอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบไหนเราก็อธิบายเขาฟังรวมถึงอาจจะมีการเดินทางไปกับผู้หลักผู้ใหญ่เองก็ได้นะคะของแต่ละคนนะก็จะไม่เหมือนกันอยู่แล้วล่ะ ก็ให้ไปปรับเปลี่ยนตามหน้างานละกัน ทีนี้เรื่องของการงานบ้างการงานเป็นดาวพุธกับดาวเสาร์ก็มองว่าการงานของคุณในเดือนนี้อาจจะมีความเรียกว่า มีความเหนื่อยหน่อยงานอาจจะเยอะก็ได้ เราก็ต้องใช้เหนื่อยต้องใช้ความอดทนให้เยอะแล้วใช้การเจรจาการติดต่อสื่อสารกันให้ดีๆการงานคุณก็ จะผ่านไปด้วยดีนะ รวมถึงถ้า บางคนน่ะอาจจะได้มีคนมาช่วยเหลือในเรื่องของการงานเองนะคะทำให้การงานคุณคล่องตัวขึ้น แล้วใครทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆก็เช็ครายละเอียดกันให้ดีๆว่าเอกสารเราเนี่ยเรียบร้อยไหมมี ข้ออะไรที่ ข้อตกลงต่างๆที่เราตกลงไว้เรียบร้อยไหมเช็คกันให้ดีนะเงื่อนไขข้อบังคับต่างๆรวมถึงการติดต่อการสื่อสารการเจรจาต่างๆด้วยนะรวมถึงสื่อออนไลน์แล้วก็ให้ใช้คำพูดวาจาที่ให้เรียบร้อยให้สุภาพหน่อยปัญหาตรงนั้นมันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นได้อันนี้นะก็ฝากไว้นะคะในเรื่องของการงานรวมถึงการเรียนด้วยนะการเรียนของเด็กๆทั้งหลายเนี่ยช่วงนี้คุณก็ ต้องใช้ความคิด การอ่านการเขียนการพูดให้ดีๆเนี่ย สิ่งต่างๆตรงนั้นน่ะ คุณก็จะผ่านวิชานั้นได้บางทีบางวิชาคุณเองอาจจะต้องใช้เรียกว่า ใช้ความอดทนความเหนื่อยหน่อยหรือคือประมาณว่า เราอาจเป็นคนบางคนนะ อาจแค่อ่านหนังสือครั้งเดียวอะ ยังจำไม่ค่อยได้ใช่ไหมคะไม่ต้องกลัว อ่านไปเรื่อยๆ ก็กลับมาทบทวนหน่อยบางทีเราอาจต้องอ่านถ้า2หน3หนเราถึงจะจำได้นะอันนี้ไม่ต้องท้ออดทนไว้ แล้ววิชานั้นคุณก็จะผ่านได้นะวิชานั้นจะผ่านได้ไม่ได้อยู่ที่ตัวของ เด็กๆทั้งนั้นเลยนะ อันนี้เอาฝากไว้ด้วยนะคะ ทีนี้ดูเรื่องของในเรื่องของราพะมั่งเห็นไหมตำแหน่งราพะคือเป็นดาวจันทร์กับดาวเกตก็มองว่า บางคนอาจจะได้ จะมีโชคลาภ อย่างเงี้ยอาจจะได้จากการเสี่ยงโชคก็ได้นะ แต่ก็เป็นบางคนนะแบบที่นักเคยพูดไว้บางคนน่ะอาจจะมีการได้จาก ผู้หญิงก็ได้ได้ลาภจากผู้หญิงก็ได้หรือได้ลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะบางคนก็จะมีเกณฑ์ได้จาก การ ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็ได้อันนี้ในกรณีแบบนี้เราก็ดูว่าเรามีธุรกิจ ที่ต่างถิ่นต่างแดนไหมแล้วก็มีญาติพี่น้องอยู่ต่างประเทศหรือเปล่าอันนี้คือเราต้องดูของแต่ละคนนะ และบางคนเองก็อาจจะเป็นเรื่องของอะไรอ่ะได้เป็นของกินของใช้ของสวยของงามก็ได้หรือได้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะเป็นก็เรียกเป็นพระพุทธรูปก็ได้หรือเครื่องรางของขลังก็ได้ใครก็อาจจะมาให้คุณก็ได้อันนี้ก็ต้องดูของแต่ละคนเลยว่าเป็นเรื่องอะไร ทีนี้ดูที่ตำแหน่งวินาศมั่งที่ตำแหน่งวินาศเนี่ยหมายถึงว่า มองไว้สองมุมคือมุมบวกกับมุมลบมุมบวกก็คือเป็นสิ่งที่สามารถช่วยเหลือเกื้อกูลตัวคุณได้คืออะไร ถ้ามองตรงนี้เป็นดาวพระราหูกับดาวมฤตยู พระราหูก็เป็นคือชาวต่างชาติก็ได้นะคะ ผู้มีอิทธิพลนักการเมืองก็ได้ ก็ต้องดูนะว่าบริบทเราไปเกี่ยวข้องกับคนประเภทนี้ไหมนะรวมถึงพระราหูก็คือ นวัตกรรมเทคโนโลยี ก็ได้หรือสิ่งลี้ลับก็ได้นะ อันนี้คือในกรณีที่เป็นมุมบวกนะถ้ามุมลบเนี่ย สิ่งที่น้ากล่าวมาเนี่ย ก็จะเป็นปัญหาอุปสรรคต่างๆให้ทุกคนเองก็ได้รวมถึงโรคภัยโรคภัยก็คืออะไรล่ะ เกี่ยวกับ ภูมิแพ้ โรคลมก็ได้ แล้วก็โรคที่ โรคภายในซึ่งที่เรามองไม่เห็นก็ได้ รวมถึงโรคที่เกี่ยวกับดาวมฤตยูเป็นโรคแปลกๆที่มันหาสาเหตุไม่ได้ ก็มีนะอันนี้คือให้ดูหน้างานของแต่ละคน ด้วยนะว่าเป็นเราชีวิตเราไปเกี่ยวข้องกับใครบ้างอะไรบ้างนะคะอันนี้นะก็ฝากไว้นะในเรื่องของสุขภาพก็มีเรื่องของสายตาความดันเบาหวานหัวใจสะโพกต้นขาเข่าคอหลอดลมก้นกบ ฟันเข่ากระดูกโรคเกาต์เส้นประสาทภูมิแพ้โรคลมต่างๆโรคภายในร่างกายเราเนี่ยแล้วก็โรคที่เกี่ยวกับดาวมฤตยูทุกคนก็มีการตรวจสุขภาพร่างกายประจำปีแล้วใช่ไหมคะถ้า สังเกตเรื่องของไขมันกับน้ำตาลว่าสูงไหมถ้าสูงก็ถึงเวลาที่ต้องออกกำลังกายแล้วจะออกแบบไหนก็ได้ที่ทุกคนชอบทุกคนถนัดแต่น้าเป็นแนะนำว่าเป็นการเดินวันละ5 กิโลสัก6 เดือนทดลองดูนะคะถ้า ไขมันกับน้ำตาลลดลงเนี่ยก็ถือเป็นมาตรฐานได้พวกเราเข้าสังคมผู้สูงอายุแล้วก็ต้องทำร่างกายแข็งแรงไปไหนมาไหนจะได้คล่องตัวส่วนคนที่ ร่างกาย แข็งแรงอยู่แล้วไอ้น้ำไอ้เรียก น้ำตาลกับไขมันปกติก็ต้องออกกำลังกายเหมือนกันร่างกายจะได้แข็งแรงนะคะ ทีนี้ก็เตือนเรื่องการไปดูหมอดู อันนี้คือเป็นประสบการณ์ของน้านะ เมื่อก่อนน่ะคือเราดูดวงไม่เป็น ก็อยากมาศึกษาการเรื่องดูดวงอะไรพวกเนี้ย ก็ไปดูดวงกัน ก็เขาก็ทักว่า คุณมีเคราะห์คุณต้องสะเดาะเคราะห์นะ โดยการตัดเล็บตัดผมใช้เงินอีก 3,000 แต่น้าเป็นคนที่ ไม่ได้เชื่อเรื่องการสะเดาะเคราะห์แบบนี้น้าใช้หลักการของศาสนาพุทธบ้านเราแหละ คือไปเขาเรียกว่าถวายสังฆทาน แล้วก็ ทำบุญ ไหว้พระ สวดมนต์นั่งสมาธินี่แหละ ก็ทำไปอย่างนี้เรื่อยๆ จน เรามีปัญหาอุปสรรคต่างๆเกิดขึ้นเนี่ย ทุกอย่างเวลาที่เรามีปัญหาเนี่ยจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วย แล้วก็ผ่านพ้นไปด้วยดีทุกครั้ง ก็เลยแนะนำว่าถ้าไปดูหมอและถูกทักกันแบบนี้ให้ไปทำบุญ ให้สบายใจกลับไปไหว้คุณพ่อคุณแม่ ไปล้างเท้าท่านนำน้ำล้างเท้าเนี่ยมาอาบผ้าถุงแม่คุณเนี่ยก็สามารถ นำมาครอบตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าได้นะชายผ้าถุงเองก็สามารถที่จะพกไว้ในกระเป๋าสตางค์ได้เป็นการแก้เคล็ดอันนี้เป็นความเชื่อของคนโบราณ นะคิดว่าทดลองทำดูก็ไม่เสียหายไม่เสียเงินด้วยและสิ่งที่ใกล้ตัวพวกคุณก็คือการสวดมนต์การนั่งสมาธิอันนี้จะต้องใช้ระยะเวลาในการปฏิบัติถึงจะเห็นผล น้าก็ขอแนะนำการนั่งสมาธิละกันเพราะว่าหลักสูตรที่น้าศึกษามาเป็นของหลวงพ่อวิริยังนะเขาจะมีการเดินจงกรมการนั่งสมาธิบริกรรมคำว่าพุทโธ เอาไว้ที่ไหนเขามีที่เลือกคือหน้าผากหัวใจท้องคุณชอบเอาไว้ส่วนไหนก็ไว้ที่ส่วนนั้นจะเดินจะนั่งจะยืนนอนทำได้หมด คุณก็ทำกันไว้วันละเล็กวันละน้อยนะคะเหมือนการหยอดกระปุกออมสินน่ะวันหนึ่งกระปุกออมสินใบนี้เต็ม บางทีไม่ทันเต็มอ่ะทุกคนต้องมีของเก่ากันอยู่แล้ว กระปุกออมสินใบนี้จะถูกเบิกมาใช้โดยอัตโนมัติมาช่วยเหลือคุณเวลาคุณเกิดปัญหาจะช่วยเหลือได้อย่างไรคนที่ปฏิบัติน่ะจะรู้ ส่วนใครที่เป็นโรคนอนไม่หลับ โรคเครียดต่างๆก็ทำเหมือนกัน นอนแล้วก็พุทโธไปเรื่อยๆโรคต่างๆเนี่ยจะค่อยๆคลี่คลายไปทางที่ดีได้บางคนก็หายนะคะ นะก็พูดถึงเรื่องของกรรมนะกรรมเนี่ยมี2ประเภทคือกรรมดีกรรมไม่ดี กรรมคือการกระทำกรรมของเราก็คือการกระทำของเรา แล้วก็จะบอกว่าไม่มีใครสามารถแก้กรรมให้เราได้นอกจากตัวเราเองนี่แหละที่จะเป็นคนแก้กรรม ก็โดยวิธีไหนก็ตามหลักศาสนาของแต่ละคนนะคะ ศีลห้าการสวดมนต์การนั่งสมาธินี่แหละ จะทำให้ปัญหาที่คุณเจอน่ะเบาบางลงไป จะเกิดสิ่งดีๆกับตัวคุณเอง และสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นเนี่ย จะค่อยๆมานะคะ มาทีละเล็กทีละน้อย ไม่ได้มาแบบทีเดียวเยอะแยะมากมาย ค่อยๆมา ค่อยๆมาทีเล็กทีละน้อยเนี่ย จะทำให้คือ สิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญต่างๆ ที่คุณทำมาเนี่ยนะ เป็นความดีหมด และความดีเนี่ยจะปกป้องคุ้มครองตัวคุณไปตลอด แต่ทุกอย่างคุณก็ จะเชื่อจากปากนะทีเดียวไม่ได้ ทุกคนก็ต้องใช้หลักการวิทยาศาสตร์เข้ามาทดลอง นั่นแหละคือการทดลองอะค่ะ คุณก็ต้องทดลองกันเอง แล้วคุณก็จะได้เรียนรู้จากตัวคุณเอง สุดท้ายเนี่ยนะก็ ถือว่าชีวิตคือการเดินทางนะ ถนนของทุกคนนะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ถ้าทุกคนสู้เต็มที่ทำหน้าที่ของตัวคุณให้ดีที่สุด ต่อให้คุณเจอปัญหาหนักหนาแค่ไหน ทุกคนสามารถที่ เอาตัวรอดกันได้ และปัญหาต่างๆที่ทุกคนเจอนะคะ เป็นแบบทดสอบอย่างดี ถ้าคุณผ่านกันไปได้ จะเป็นการพัฒนาตัวคุณเองขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง จะทำให้ตัวคุณแกร่งขึ้น เก่งขึ้น ใจก็แกร่ง ก็ขอฝากทุกคนจงรักษาศีล สวดมนต์ นั่งสมาธิ ตามเวลาที่คุณสะดวก จะช่วยคุณมีสติในการแก้ไขปัญหาต่างๆได้ ก็เจอคลิปหน้านะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปกัน ก็ขอให้ทุกคนพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์ ในคลิปนี้อาจมีเสียงรถบ้าง เสียงน้องหมาบ้าง เสียงการก่อสร้างบ้าง ก็ต้องขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ก็เจอคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ